ทุกคนน่าจะรู้แหละ ว่าพี่อ้นไม่ค่อยทำคลิปบทสัมภาษณ์ของเอริค เทน ฮากหลังจบเกมสักเท่าไหร่ แต่จากผลเสมอในยูโรปาลีกเมื่อคืนที่ผ่านมากับทเวนเต้คาโอแทฟฟอร์ดไป 1-1 ด้วยวิธีการเล่นที่แบบ เปลืองค่าเน็ต เปลืองค่าไฟ เสียสุขภาพ ความดันขึ้น ก็ขอทำคลิปบทสัมภาษณ์ของเอริค เทน ฮากหลังจบเกมสักนิดหนึ่งแล้วกัน ไปดูแล้วกันว่าแกจะพูดอะไรอีกนะ โดยเทนฮากให้สัมภาษณ์กับ TNT Sport ว่าเราปล่อยให้พวกเขามีความหวัง เราต้องควบคุมเกมให้ดีกว่านี้ตอนนำ 1-0 และพยายามเดินหน้าต่อไป ครึ่งหลังมาตรฐานของเราตกลงไปก่อนจะมาเสียประตู เราปิดเกมไม่ลง เราต้องหาประตูที่ 2 พอทำไม่ได้พวกเขาจึงยังมีความหวังอยู่ แล้วเราก็โดนลงโทษด้วยความผิดพลาดของเราเอง นักเตะเทเวนเต้สามารถเลี้ยงบอลผ่านมาได้ขนาดนั้น โดยไม่มีใครไปหยุดได้ เราไม่สามารถเสียประตูแบบนั้นได้อีก เราได้เห็นอีกครั้งแล้วว่าเราต้องเดินหน้าต่อตลอดทั้งเกม เมื่อนำ 1-0 คุณต้องลุยต่อไปเดินหน้าต่อเพื่อประตูที่ 2 อย่างไรก็ดีนี่คือเกมแรกเท่านั้น แต่การคว้าชัยชนะคือสิ่งสำคัญมากๆ อ้าว ก็รู้นี่ ว่าถ้าชนะเนี่ยมันคือเรื่องดี แล้วทำไมไม่ทำ เป็นอะไรทำอะไรกันอยู่ ขึ้นนำ 1-0 ไปแล้ว แล้วทำไมปล่อยให้มันเป็นแบบนั้น ตอนให้สัมภาษณ์ก็บอกว่านำ 1-0 แล้วต้องตามหาประตูที่ 2 ให้ได้ เอาจริงๆบ้าเอริค เทน ฮาก ตลอด 90 นาทีเมื่อคืนที่ผ่านมา ไอ้ประตูแรกเนี่ย เราก็จะไม่มาซะด้วยซ้ำ ถ้าเขาไม่สกัดมาเข้าทางอีริกเซน เพราะอะไร เพราะเกมรุกของเรามันตีบตันช้าไปหมดเลย คืองงมากเวลาที่เราได้ครอบครองบอลเนี่ย ทำไมเราถึงไม่จ่ายบอลหาพื้นที่ว่างให้มันเร็วๆ ทำไมเราเอาบอลอยู่กับตัวอยู่กับแดนหลังนานเหลือเกิน กว่าจะถ่ายบอลขึ้นหน้าไปได้เนี่ย เขาก็ลงไปรับกัน 11 คนหมดแล้ว แล้วมันจะเอาช่องที่ไหนพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษเขาล่ะ ถูกต้องปะ สิ่งที่เด็กผีเห็นเมื่อคืนน่ะ คือการจ่ายบอลออกข้างซ้ายทีขวาที พอตรงกลางไม่ได้ก็ออกปีก แล้วบอลก็ไปเสียให้เขาตรงฝั่งปีกซ้ายปีกขวาของเรานี่แหละ แล้วมันยังดีตรงที่ว่าเราไปเพสซิ่งเอาบอลกลับมาเล่นต่อได้ แต่พอเอาบอลกลับมาได้ก็เข้าอีรอบเดิม ก็คืออะไร ช้า ช้ามากกว่าจะเอาบอล ขึ้นจากแดนหลังเข้าไปในกรอบเขตโทษเขาเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันช้าขนาดนั้น แล้วปากก็บอกว่าอยากได้ประตูที่2ให้เกมมันจบปิดเกมให้ได้แต่ประเด็นคืออะไร เกมรุกมันก็ไม่มีอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วพอโดนตีเสมอปุ๊บ คุณก็เอานักเตะที่มันแบบพอจะสร้างความอันตรายในสนามได้ออกอย่างมาคัสแรดฟอร์ดอย่างเงี้ยเอาออกไปทำไม ไม่เข้าใจฮะ อย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยทำไมไม่เอาออกฮะ หาคนมาแทนบรูโน่แล้วไม่ใช่เหรอนั่นคือเมสันเมาส์อ่ะมันเล่นตำแหน่งเดียวกันก็เอาเมาส์ลงมาแทนบรูโน่เอาบรูโน่ออกไปสิฟอร์มมันไม่ดีให้อยู่จนจบ90นาทีได้ยังไง ฮะ เนี่ยแก้เกมแบบเนี้ยแก้เกมแบบงงๆแก้เกมแบบ แก้เกมอะไรวะ แล้วจะไม่ให้เด็กผีด่าหลังเกมได้ยังไงอะถ้าคุณทำได้แค่นี้ถูกต้องปะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะ ฝั่งของทีมผู้บริหารหลังบ้านชุดใหม่เนี่ย หาคนมาแทนเอริคเทนฮากเลยก็ได้นะยังไม่ต้องไล่ออกหรอกแต่เริ่มไปเสาะหาคนที่จะมาสารงานต่อได้แล้วล่ะ เพราะดูทรงแล้วเอริคเทนฮากเนี่ย มาถึงขนาดนี้แล้วตัวก็ครบขนาดนี้แล้วไม่มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มแล้วแต่ทำไมเกมมันไม่ได้ดีขึ้นเลยวะ งงเหมือนกันไม่เข้าใจซึ่งนี่คือความรู้สึกของเด็กผี ที่ฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ save เอริคเทนฮากแล้วนะพี่อ้นก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์บ่นเอริคเทนฮากได้กับเรื่องในสนามที่มันเกิดขึ้น มันหมดข้ออ้างแล้วนะว่าทีมงานหลังบ้านไม่ดีเขา support คุณเต็มที่เลยซัมเมอร์ที่ผ่านมา มันหมดข้ออ้างแล้วนะว่านักเตะเจ็บเยอะ ไม่มีแล้วเหลือแค่ไม่กี่คนเองขนาดมาเลเซียยังกลับมาได้เลย แล้วทำไมคุณยังถึงทำทีมให้มันแบบทรงไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ ไอเกมรับเนี่ยไม่เถียงดีขึ้นแต่ไอเกมรุกเนี่ยมันยังไงกันเพราะคุณฮะ มันไม่มีจินตนาการไม่มีมิติ ไม่ พูดไงดีวะ ไม่มีอะไรเลยมันโบเลยอ่ะเกมรุกอ่ะมันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้อ่ะฮะ แล้ว กี่ครั้งแล้วที่เสียประตูแบบเนี้ยเสียประตูแบบจักง่าวอ่ะเสียประตูแบบโง่ๆเสียประตูแบบอะไรวะบทจะเสียก็เสียเสียง่ายๆแบบนี้โอ้ไม่ไหว ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นใครที่ save เอริคเทนฮากเนี่ยโปรดเข้าใจคนที่เขาไม่ save ด้วยเขาก็มีความรู้สึกของเขามีมุมมองของเขาเช่นกัน มุมมองของคุณมุมมองของผมมันไม่เหมือนกันมันแตกต่างกันแต่มันไม่มีใครผิด นะไม่ต้องมาคิดว่าคนที่เขาไม่ save เนี่ยไม่ใช่ เด็กผีตัวจริงไม่ใช่ เด็กผีที่แบบเชียร์ทีมมานานมันผีขาจรไม่เกี่ยว นะครับ เขาก็เชียร์ทีมนี่แหละเขาก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ถ้ามันไม่ดีแค่นั้นเอง นะครับ มันดีไหมล่ะเมื่อคืนนะถามจริงถามใจคุณดู เอาใจลึกๆของคุณน่ะคุณเห็นอะไรกันอยู่ล่ะ เห็นไหมว่ามันดีแต่ผมเห็นว่ามันไม่ดีนะ มันไม่ดีอ่ะทีมอย่างทเวนเต้มึง ในลีกอ่ะ เขาไม่ชนะใครเลยอ่ะ แล้วแมนยูทำอะไรเขาไม่ได้คืออะไรวะ แล้วก็เดี๋ยววนอีหลอบเดิมใช่ป่ะ เสมอ2สุดสัปดาห์นี่คือไงเดี๋ยวก็ไปเล่นไม่ดีกับสเปอร์แต่ชนะงี้เหรอแล้วพอยูโรปาลีกกลางสัปดาห์หน้าเจอปอร์โต้ก็ไปแพ้งี้ป่ะ ลูปนรก เหมือนเดิมเลย ไม่แตกต่างเลย เอาเด็กผีระบายมันออกมา วันนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับเห็นนัดเมื่อคืนแล้วรู้สึกแบบ นี่ทีมกูได้แค่นี้เหรอวะ โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะได้ไหม แชมป์จะเอาจากไหน งง